โอ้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 เย่โอ้โอ้โหปิ๊กปุ้มเลยวะหวัดดีหนู
ว่าไงคะอีดอก
จะไปไหนอ่ะ
ไปไหนก็ได้
เนี่ยผมกำลังจะไปกินข้าวอ่ะ
กูไม่ไป
ทำไมเหรอ
กูมีแฟนแล้วทำไมกูต้องไปกับมึงด้วย
โอ้มีผู้ชายแล้วเหรอโอเคงั้นผมจะไม่ถามคุณอีกรอบ
ไปไกลๆเลยอีดอก
งั้นผมไปละอ้ออ้อโอ้หลังกูหักปะเนี่ย
นั่นอ่า
นั่นรถถังของคุณเหรอ ใช่รถถังผมเอง
ว้าว สวยมากเลยอ่ะ เนี่ยมีบาร์ข้างล่าง
บาร์ข้างล่างเหรอบาร์คุณผมไม่สนใจหรอกผมสนใจแต่ผู้ชายผมจะไปหาแต่ผู้ชายผมไม่เอาผู้หญิงแล้วหรอกเบื่อเบื่อขี้หน้าคุณวะ
เนี่ยไปกันเถอะฉันอยากไปด้วยฉันอยากไปกับคุณ แต่ฉันชอบรถถังอ่ะ
จะไปไหนก็ไปไปผู้หญิง
ฉันขอไปได้ไหม ยานฉันอยากไปกับคุณจริงๆนะ คุณจะทำอะไรอ่ะ คุณ คุณจะทำอะไรอ่ะ
นั่นรถของคุณเหรอ
ใช่รถของฉันเอง
ยิงได้ โอ้โหเขาพูดแรงจังเลยไปละไอ้หนูละก่อน